เรียกได้ว่าปีนี้อบจ.เชียงใหม่ส่งท้ายเดือน 7กันอย่างยิ่งใหญ่เลยครับกับแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองเชียงใหม่บอกเลยครับว่าสถานที่แห่งนี้กว้างขวางสวยงามร่มรื่นเขียวขจีจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับที่นี่คือสวนอบจ.เชียงใหม่นั่นเองพิกัดอยู่ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแลนด์มาร์คใหม่แห่งนี้เมื่อวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 นี่เองในช่วงเช้าเขามีกิจกรรมปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติหลังจากนั้นไปดูการแข่งขันจักรยานขาไถ balance bike กันครับงานนี้กิจกรรมแน่นตลอดทั้งวันเลยครับทั้งท่านนายกและพี่ๆทีมงานอบจ.เชียงใหม่เต็มที่มากๆทุกคนดูครับนักกีฬาแข่งขัน balance bike ของเราเตรียมพร้อมที่จะออกสตาร์ทแล้วหลังเสียงสัญญาณนั้นขึ้นน้องๆทุกคนนี่รีบออกตัวเลยครับ
เข้าใจลูกเข้าใจ
บรรยากาศการแข่งขันจักรยานขาไถสนุกสนานคึกคักกันมากๆน้องๆนักกีฬาแข่งขันกันอย่างตั้งใจเก่งกันสุดๆเลยครับสนุกกันทั้งนักกีฬาและคนเชียร์เลยครับถัดไปเราไปเที่ยวชมความสวยงามของสวนอบจ.เชียงใหม่พื้นที่แห่งนี้เขาจัดตลาดงานวัดและหมู่บ้านญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่นนี่เพียบของกินก็มาดนตรีก็มีและจะพลาดไม่ได้กับบูธนี้ครับกับเชียงใหม่ Pet Friendly ชมความน่ารักของสัตว์เลี้ยงหลากหลายประเภทโดยเราสามารถเล่นกับน้องๆได้ครับอุ้ยเห็นแล้วน่ารักตะมุตะมิหิวใจมากถ่ายรูป up story ไปทีนึงเนี่ยมีแต่เพื่อนๆทักมาถามเลยครับว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยอากาศก็ดีความน่ารักเต็มไปหมดผมเลยบอกไปว่าที่นี่คือสวนอบจ.เชียงใหม่นั่นเองครับและความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมีทั้งสไลเดอร์บ้านผีสิงเที่ยวชมจนเหนื่อยก็ไม่พักครับเพราะมีของกินเติมพลังไม่อั้นหลังจากนั้นช่วงเย็นครับพลาดกิจกรรมนี้ไม่ได้กับ Fancy Run วิ่งแฟนซีรอบสวนอบจ.เชียงใหม่ตามแผนที่ที่อยู่บนเวทีนี่เลยครับรวมๆระยะทาง 5 กิโลเมตรโดยระหว่างทางวิ่งเราจะได้เห็นความสวยงามของสวนอบจ.เชียงใหม่ที่มีทั้งต้นไม้ผืนหญ้าอ่างเก็บน้ำแสงแดดยามเย็นและสายลมเหมาะกับการออกกำลังกายมากๆครับและเห็นวิวของดอยสุเทพด้วยนะครับทุกคนหลังจากวิ่งเสร็จบรรยากาศเต็มไปด้วยความน่ารักมากๆครับทุกคนทักทายกันเหมือนกับงานคืนสู่เหย้าเลยและไปผ่อนคลายกับเสียงเพลงสุดเพราะจากคุณไข่มุก The Voice ครับ
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นคนที่เคยตรงนี้ เฝ้ารอคอยทุกวันและเวลา ลอยให้ลอยลอยลอยให้ลอยให้ลอยให้ลอย
ส่งท้ายด้วยการประกวดการแข่งขันคอสเพลย์ญี่ปุ่นไคจูก็มาครับเรียกได้ว่าผู้เข้าประกวดการแข่งขันทุกคนเนี่ยเต็มที่สุดๆ ทุกคนดูครับแต่ละชุดนี่อลังการสานฝันวัยเด็กผมมากๆครับ จบกันไปแล้วนะครับกับงาน Grand Opening CMPAO Chiang Mai Garden แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองเชียงใหม่ที่สวนอบจ.เชียงใหม่หากใครยังไม่เคยไปเที่ยวเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวนะครับพิกัดอยู่ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับหากใครเคยไปเที่ยวแล้วชอบวิวไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย